สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มายมานอกเมืองนะคะ อันนี้เราจะกำลังเดินทางไปบ้านพักตากอากาศของเจ้านายสามีมายนะคะ ก็คือเขามีบ้านพักตากอากาศอยู่นอกเมือง erbil เนาะ ชื่อแถวนี้เขาจะเรียกว่าชักลาวานะคะ ก็คือมีวิวภูเขาที่สวยงามมาก อีกสักพักเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่บ้านพักตากอากาศแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิงช้าชมวิวเนาะ อันนี้ก็ทำไว้สำหรับเวลาเด็กๆมาพักตากอากาศที่บ้านนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีคนมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่แค่เจ้านายของสามีมายเนาะ นี่ก็จะเป็นวิวสวนนะคะ วันนี้เราตั้งใจจะมาเก็บผลไม้กันนะคะ แล้วก็มารดน้ำสวนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักของเจ้านายนะคะ นี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะทุกคน วิวแบบหลักล้านนะคะ สวยงามมาก แต่วันนี้คงไม่ได้เล่นน้ำนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ เราจะมักชอบเล่นช่วงเย็นๆนะคะ นี่เดี๋ยวมายจะพาทุกคนไปดูองุ่นนะคะ ดกมากนะคะ แทบจะไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะทุกคน มายก็ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่าองุ่นอากาศร้อนๆแบบนี้แต่สามารถออกผลผลิตได้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวไว้สุกมายจะมาเก็บกินเนาะ เดี๋ยวต่อไปมายจะพาทุกคนไปดูสวนด้านล่างนะคะ ที่เห็นอยู่เนาะ ต้นไม้สีเขียวๆอันนี้นะคะ จะเป็นสวนผลไม้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ต้นวอลนัทนะคะ ใครเคยเห็นไหม อันนี้เป็นต้นถั่ววอลนัทนะ นี่นะคะ ผลมัน ผลมันเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย แดดแรงหน่อยนะ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ ไมค์ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน อุ้ยดกอยู่นะ เต็มเลย ต้นวอลนัทนะคะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก เดี๋ยวไมค์จะพาไปดูข้างล่าง สวนข้างล่างนะ โอ้ โอเคเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก ไฮเดอร์ อยู่ไหน ไปด้วย ไปด้วย <laughs> ไหน how can go in down อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาจะพาทุกคนลงไปดูสวนนะ ชิงช้านี่แฟนมาเป็นคนทำนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อันนี้จะเป็น อันนี้อะไรฮันจินใช่ไหม อันนี้ฮันจินใช่ไหมอ่ะฮะนะ อ่าอันนี้ต้นทับทิมนะคะ
Cherry.
สวยมาก ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าพวกเมาเบอร์รี่ พวกเชอร์รี่นะคะ แล้วก็พวก ลูกพลับ ลูกอ่า เยอะแยะเลยทุกคน <laughs> แฟนแฟนมาเขาก็เด็ดกินเลยนะทุกคน นี่ ไม่น่ารัก Give for me give for me one for test
อืม Finica.
ไม่ไม่ฉีดยานะคะทุกคน เดี๋ยวมายจะลองชิมดูนะ อืม อร่อยมาก เปรี้ยวๆหวานๆ มีอะไรอีกอะ มายก็ ไม่ค่อยได้มานะคะ เดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรอีก อืมเชอร์รี่อร่อยมากทุกคน อันนี้ลูกไหนนะคะ
Good for body.
โอ้ย ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วนะทุกคน
อันนี้ไลท์ที่ว่าเนี่ยเลย
ถ้ากินตอนช่วงแบบลูกสีเขียวๆมันก็จะเปรี้ยวๆนะคะ แต่ตอนนี้คือลูกเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วมันก็จะไม่ค่อยอร่อยละ เพราะแดดที่นี่แรงมาก อันนี้ อันนี้อะไรนะ
Gara ah, anzir.
อ่า นี่ฮันจิน ฮันจินก็คือมะเดื่อฝรั่งนะคะ กำลังออกเลย มะเดื่อฝรั่ง ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีเชอร์รี่ มีมะเดื่อ มี ต้นวอลนัท มีลูกไหน เดี๋ยวมาหาก่อนนะว่ามีอย่างอื่นอีกไหม นี่นะคะ โอ้ อันนี้ต้นอะไรอ่ะไฮเดอร์
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
ว่าอาลูอาลู
อาลัว อาลัวไม้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันคือลูกอะไร บ้านเราเรียกว่าอะไร ที่นี่ก็จะเขาจะเรียกว่าชักลาวานะคะ ช่วงหน้าหนาวเอ่อช่วงหน้า หน้าร้อนนะคะ ก็จะ นิยมมาท่องเที่ยวสถานที่เที่ยวแถวนี้กันเนาะหรือไม่ก็มา อ่าบ้านพักตากอากาศแถวนี้กันนะคะ อันนี้อะไรอ่ะไฮเดอร์
อ่า
เนี่ย
ว่า good for body pure.
อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะทุกคน แต่เนื้อสัมผัสมัน มันเหมือนหนังกำมะหยี่เลยทุกคน
แบบนี้อะไรนะ
ไม่ อืม แฟนมาบอกแม่อร่อยนะคะ <laughs> แม่อร่อยแต่ดีต่อสุขภาพ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเนาะ จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ใหญ่อยู่นะทุกคน ไม่กลัวงูเหมือนกันนะ โอ้ เยอะแยะเลย เดี๋ยวมาไปหาต้นเชอร์รี่ก่อนตะกี้ชิมไปลูกเดียวเอง อร่อยมากทุกคน เชอร์รี่อร่อยมาก เฮ้ย เชอร์รี่ สวยมากทุกคน เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเล็กนะทุกคน อ้าร่วงหมดเลย ได้เชอร์รี่แล้ว ได้เชอร์รี่แล้วทุกคน เชอร์รี่เต็มเลย เต็มต้นเลยนะ
عيدا هناك.
นี่ค่ะสามีมาเขาก็กำลังเด็ดเชอร์รี่นะ เจ้านายเขาก็ใจดีนะคะ
والله كنت باخذ
ให้เราเด็ดได้เลยนะคะ อยากกินก็เด็ดได้เลย ว้าวเชอร์รี่ เชอร์รี่กลับบ้านไปกินนะคะ ฮะ
โคตรยาวมากแบบอันนี้เชียงคาเราเลยเดี๋ยว
อันนี้เชอร์รี่เหรอ
นะซิมสันเดราซาเปียว
อ๋อ อ๋อ ลูกไหน
Have many seconds.
เดินต้องเดินลงไปข้างล่างนะคะ บ้านมันอยู่บนเนินแล้วเราก็เดินลงมา อันนี้ต้นอะไร ฮะ
อันนี้ก็ cherry also but another type.
อ่า
See,
โอ้ยเชอร์รี่ เดี๋ยวเราจะเก็บเชอร์รี่ตรงนี้เป็นพวงเต็มเลยอืมเห็นไหมเชอร์รี่เราไปเก็บเชอร์รี่ไปทำขนมเค้กให้ทุกคนดูนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกมายังไงนะคะ อันนี้อันนี้ได้ไหมคะเนี่ยนี่เหมือนซิกอะเนี่ยอินไซด์อะ
อืมใช่
เอาเด็ดอย่างนี้เลยนะ
เบา
นี่ <laughs> เด็ดอย่างนี้เลยโอเค พอละ นี่นะคะเชอร์รี่ที่เก็บได้จากสวนสด
ๆเชอรี่เอาเอาอันนี้ก็เป็นมุชกิลอะไม่ใช่แบบว่า
โอ้ ناو لو كده لبا ناو انجليزي كده ناو كده بس أقول ده كده
علوكا
كل واحد ده كده
جلاس
جلاس.
ๆโอ้ยดกจริงๆนะทุกคน ดกมาก เห็นไหม เห็นกันไหม ดกมาก ดกมากจริงๆ อันนี้มาคิดว่าน่าจะเป็นต้นลูกลูกพีชนะคะ ลูกพีชสีเหลือง ใช่ใช่ลูกพีชสีเหลือง ยังไม่ค่อยสุกนะคะ แต่กำลังออก สวยมากเลย อืม ดกจริงๆ ทั้งต้นนะคะ มีทั้งต้นเลย ลูกพีช ที่นี่เขาก็เอาพีชไปทำซุปกินเหมือนกันนะทุกคน แต่มายลืมชื่อไปแล้วว่า มะเดื่อ มะเดื่อฝรั่งกำลังออกเลย เดี๋ยวถ้าสุกนะคะมายจะ มาเก็บ มาเก็บไปกินนะ คือเจ้านายบ้าน เจ้านายแฟนมายเนี่ยคือเขา คือเจ้านายของแฟนมายนะคะ ก็คือเราเคยทำงานด้วยกันนานเนาะแล้วเราก็แบบเหมือนนับถือกันเป็นญาติกันนะคะ ก็คือเวลาเขามาบ้านพักตากอากาศเขาก็จะชวนพวกเรามาด้วยนะคะ แต่มายไม่ได้มานานแล้ว ส่วนมากจะเป็นสามีนะคะ ที่มาแล้วก็มาช่วยเขาทำสวนมาช่วยรดน้ำเนาะ วันนี้มีโอกาสได้มานะคะ อุ๊ยได้เชอร์รี่กับลูกพีชกลับบ้านด้วยนะทุกคน ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ลูกพีช ลูกไหนนะคะกลับบ้าน โอเค ร้อนมากเดี๋ยว มายจะพักไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน อ่ะด้านล่างนี้ก็จะเป็นสวนทั้งหมดเลยนะคะ ก็เยอะอยู่นะทุกคนประมาณร้อยกว่าต้นได้ นี่ทุกคน แฟนมายเขาก็สามีมายเขาก็เก็บลูกพีชนะคะ อันนี้ไม่ใช่พันธุ์ของที่นี่นะ เป็นพันธุ์ของเมืองอื่นนะคะทุกคน
ئادی.
น่ากินมาก เก็บได้ถาดเบ้อเร่อเลยนะ
ئەو ماشاءالله لا پڕ کاکە بەس
นี่ค่ะ
ئا
بەس لەسەرێتی.
پاش دووە سەرێنی قوڕ قۆسە. پیکۆ پیکۆ.
ถาดเบ้อเร่อ
والله.
<laughs> เต็มแล้วนะคะ เราไปกันต่อนะกำลังเก็บลูกไหนอยู่นะคะตะกี้เราเก็บลูกพีชเนาะ อันนี้เราก็เก็บลูกไหนนะคะ แต่ว่ามันออกสีเหลืองๆแล้วนะ เนี่ยมันออกสีเหลืองๆแล้วนะคะ แต่รสชาติอร่อยค่ะ รสชาติอร่อยมาก เช็ดกันนะ ไม่เดี๋ยวมายจะลองกินดูนะคะ มันจะเลอะดินเลอะฝุ่นหน่อยนะทุกคน โอเค อู้ยเปรี้ยวมาก
ئەو پیاوە
<laughs>
نا
เปรี้ยวมาก อันนี้มันจะเปรี้ยวถึงจะอร่อยนะคะ ถ้าหวานแล้วมันจะไม่ไม่ไม่อร่อยนะทุกคน ต้องกินตอนแบบเปรี้ยวๆอะค่ะ อร่อย เดี๋ยวลองอีกลูก เปรี้ยว <laughs> หืม ต้นนี้ดกมากทุกคนเลยให้คือแบบทั้งต้นเลยนะลูกค้า ทั้งต้นเลยอะถ้ามองไกลๆนึกว่าส้มนะคะ ไม่ใช่นะอันนี้ลูกไหนนะคะ หืม ดกมากทุกคน แม่กำลังเก็บเอากลับไปบ้านนะคะ เก็บเอาไปกิน นี่ทุกคน เจอแล้วลูกพีชพันธุ์สี สีนี้นะคะ สีแดง แดงแดงม่วงม่วง
อืม
โอ้ นู่นนะ
อืม
พันธุ์สีแดงแดงม่วงม่วง
ลองดู
ดูนะคะ สวนบ้านพักตากอากาศเนาะ เป็นไงคะ ทุกคนชอบไหมคะ วันนี้ก็ มายก็พาทุกคนดูนะคะ สวนผลไม้ที่นี่เนาะว่า ช่วงอากาศแบบนี้นะคะ มีผลไม้อะไรกินบ้างเนาะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมวิดีโอนี้นะคะ ถ้ายังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ บ๊ายบาย